เคยหรือเปล่าคนรอบตัวของเราหลายคน รู้สึกทุกข์ใจมีอาการเศร้าร้องไห้บ่อยๆ แต่อาการของพวกเขาเหล่านั้นเราจะช่วยเขาอย่างไรเราต้องสังเกตว่านั่นเป็นเพียงอาการเศร้า หรือเป็นโรคที่ต้องมีการรักษาชื่อว่าโรคซึมเศร้า วันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับง่ายๆมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการดูแบบไหนว่าคนรอบตัวของเรานั้นเป็นโรคซึมเศร้าและต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนครับ โดยคำว่าอาการเศร้านะครับกับโรคซึมเศร้านั้นต่างกันนิดเดียวครับต่างกันที่ว่า โรคซึมเศร้านั้นจะต้องมีอาการเศร้าต่อเนื่องกันอย่างน้อย2สัปดาห์ และอาการเศร้าเหล่านั้นที่เป็นต่อเนื่อง2สัปดาห์นั้นจะต้องมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมหน้าที่การงานไม่สามารถไปเรียนได้ไปทำงานได้ตามปกติและหน้าที่การทำงานต่างๆนั้นแย่ลงครับ โดยสาเหตุของโรคซึมเศร้านะครับมักจะมีด้วยกันอยู่3สาเหตุครับ ข้อ1ครับเป็นสาเหตุจากกรรมพันธุ์ได้ครับ สาเหตุที่2ครับเป็นจากการที่มีสารเคมีในสมองชื่อว่านอร์แอดรีนาลินหรือว่าซีโรโทนินนั้นผิดปกติครับและสาเหตุสุดท้ายครับเกิดจากลักษณะนิสัยส่วนตัวที่มีอาการและโอกาสที่จะเศร้าง่ายอยู่แล้วครับ โดยคุณนะครับสามารถสังเกตคนรอบตัวที่มีอาการซึมเศร้าด้วยวิธีการสังเกตง่ายๆแบบนี้นะครับ เขาจะต้องมีอาการเศร้าอาการทุกข์แทบจะทั้งวันและเป็นแทบทุกๆวันที่ผ่านไปครับ ข้อต่อมานะครับ เขาเหล่านั้นรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับกิจกรรมบางอย่างที่เคยทำแล้วมีความสุขยกตัวอย่างเช่นบางคนจะ enjoy เวลากินอาหารนะครับเวลากินอาหารที่เขาชอบเขาจะมีความสุขเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่กินอาหารแบบเดิมแล้วเคยมีความสุขแต่วันนี้กลับรู้สึกเฉยๆหรือแม้กระทั่งรู้สึกเกิดความทุกข์ก็ตามแม้กระทั่งเคยกินอาหารที่มีความสุขมาแล้วนั่นแหละที่เรียกว่าเป็นโอกาสและอาการเบื้องต้นของโรคซึมเศร้านะครับ อย่างสุดท้ายนะครับเป็นอาการที่อาจจะไม่ต้องมีทุกข้อก็ได้หรืออาจจะมีแค่บางข้อก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีอาการนอนหลับมากไปหรือนอนไม่พอง่วงช่วงกลางวันรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไร้ค่าไม่มีความสุข กินเยอะไปหรือกินน้อยไปน้ำหนักลดลงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุรู้สึกความจำช้าลงและสุดท้ายนะครับอาจจะรู้สึกว่าตนเองไร้ค่าจนกระทั่งมีความคิดอยากทำลายตัวเองหรือฆ่าตัวตายก็ได้นะครับ โดยภาพรวมนะครับโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้เกิดจากภาวะเครียดอย่างเดียวเท่านั้น สามารถเกิดขึ้นได้กับคนทั่วๆไปทุกๆคน เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นจากกรรมพันธุ์ ส่วนหนึ่งเป็นจากสารเคมีในสมองผิดปกติ ดังนั้นการเข้าใจตัวโรคการเข้าใจคนไข้ว่าเขามีอาการอย่างนั้นเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นครับ แต่ตัวโรคทำให้เขาเป็นแบบนั้น การให้กำลังใจ การเข้าใจคนไข้ และการดูแลอย่างต่อเนื่องนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวโรคของผู้ป่วยดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด็อกเตอร์ไมค์ด้วยนะครับ